ผื่นภูมิแพ้ผิวหนังนะคะ อาการเนี่ยก็จะมีอาการผื่นแดงอักเสบคันค่ะแล้วก็จะเป็นหายหายส่วนใหญ่เป็นเรื้อรังค่ะ การรักษานะคะ 1 ก็คือในเรื่องของการอาบน้ำค่ะ เราก็จะเน้นอาบน้ำอุณหภูมิห้องนะคะค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้สบู่เน้นเฉพาะบริเวณจุดอับขาหนีบนะคะ ใช้สบู่ให้น้อยค่ะ 3 ค่ะ ก็จะเน้นการทาครีมนะคะ ทาครีมเนี่ยเราต้องเน้นเพิ่มความชุ่มชื้นถ้าผิวแห้งก็แนะนำทาครีมได้บ่อยๆค่ะ วิธีที่ 4 นะคะ ก็คือเป็นการทายา หากมีอาการกำเริบของผิวหนังอักเสบ คัน ก็ทายาจนกว่าผื่นจะหายค่ะ ถ้าเรารักษาผื่นภูมิแพ้ผิวหนังแต่เนิ่นๆนะคะ ก็จะทำให้อาการของโรคสงบได้เร็ว แล้วก็มีโอกาสหายขาดได้ แต่ถ้าเราปล่อยไว้เรื้อรังนานๆ ก็มีแนวโน้มที่จะเป็นกลุ่มโรคภูมิแพ้มากขึ้น เช่น ภูมิแพ้จมูก โรคหอบหืด แล้วก็แพ้อาหาร